อ่ะ
ครับวันนี้ซีรีส์ห้า F10 นะครับดีเซลนะครับ remap ใช้งานนะครับอ่ารถอันนี้คันนี้เป็นรถคุณหมอนะฮะอ่านายแพทย์นะครับก็ใช้งานทุกวันนะครับ เอารถ เอ่อ เอ็ม อาร์ เอส มาจูนก็รู้สึกชอบนะฮะอ่า เลยเอา บี เอ็ม มาจูนอีกคันหนึ่งนะฮะคันนี้เป็นซีรีส์ห้า F10 ดีเซลนะฮะ เดิมมันก็ มันก็จะไปตามภาษาของรถเดิมนะมันก็ วิ่งวิ่งดีอยู่แล้ว บี เอ็ม นะครับแต่ว่าก็คือถ้าถามว่า ถ้าจูนแล้วเนี่ยอ่ามันก็ดีขึ้นอ่าเป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่รู้มีจอ onboard หรือเปล่าอันนี้นะครับ อ่า จูนแล้วก็ดีขึ้นอยู่แล้วนะครับ อันนี้เราวิ่งไหลๆไปก่อนนะครับผมขอดู control display นะ อ๋อไม่มี เอ๊ะตัวนี้ไม่มี ไม่มีจอเหมือนไอตัว รุ่นใหม่หรอ จอแรงม้าแรงบิดนะฮะ ไม่มีนะครับไม่มี ไม่มีนะครับ โอเคก็ อ่า remap ปรับจูนไปนะครับอ่าอันนี้เราวิ่งเรื่อยๆให้ดูก่อนนะฮะวิ่ง standard เนี่ยสามารถ ใช้งานได้ทุกวันเลยนะฮะ โหมดอะไรก็ได้ไม่ต้องจำเป็นต้องโหมดสปอร์ตโหมด drive โหมดอะไรขับได้เลยนะครับขับช้าๆลื่นๆนะฮะแตะเบาๆนะฮะ แตะเบาๆนี่มาแล้วรอบพันกว่าเนี่ย โอ้โห รู้เรื่องนะครับเดินแบบนุ่มนะฮะ ขึ้นแบบนุ่มเลยนะครับแต่คันเร่งเบาๆนะฮะแรงบิดมามหาศาลเลยนะฮะ ใช้งานได้ได้เลยนะฮะทุกวันไม่จำเป็นต้องแบบซิ่งอย่างเดียวนะฮะ ไฟล์ที่จูนเน้น eco นะฮะประหยัดเชื้อเพลิงแล้วก็ รถทำงานทุกวันได้นะครับอ่าแต่แอบแฝงกำลังอยู่ ภายใต้ฝากระโปรงนะครับ สบายสบายเลยนะครับ ใช้เวลาจูนประมาณสองชั่วโมงนะฮะต่อหนึ่งคันนะฮะ อ่าวันนี้ก็มีมาเรื่อยๆนะ Mu X นะครับ Evoque นะครับ อ่าไม่ Mu X D-Max นะครับ Evoque อือหือเรียกคันเร่งเบาๆนี่แบบ โอ้โห ใช้งานได้สบายๆนะฮะอัตราแรงดันบูสต์ไม่ได้เยอะด้วยนะฮะแบบ ใช้งานได้สบายเลยคือกดนี่มันมาแบบ นุ่มๆเลยนะฮะอ่า <coughs> power ตอบสนองดีแน่นอนนะครับ อันนี้คันนี้ไม่ได้เน้นจูนแบบรุนแรงเท่าไหร่นะอ่านะครับ เน้นจูนใช้งานจริงๆเลยนะฮะ คืออยากจะให้การแบบกระฉับกระเฉงนิดนึงอะไรประมาณนี้อันนี้โหมดไดธรรมดาเลยนะไม่ได้โหมดสปอร์ตอะไรนะฮะโหมดธรรมดานะครับ อ่าตัวนี้ก็ขับแบบ ใช้งานเลยนะ อือหือรู้เลยว่าพนักกำลังมันแบบมหาศาลนะครับ แต่รถคันนี้ น่าจะไม่เคย น่าจะไม่เคยวิ่งวิ่งเร็วเท่าไหร่นะฮะอ่าผมเหยียบปุ๊บผมจะเห็นเลยว่ามันเหมือนจะมีควันออกมาเล็กน้อยควันเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่จูนแล้วมีควันนะ ไม่มีแต่คือว่า แรงดันไอเสียเนี่ย มันเอาเขม่าไอ้พวกที่มันเกาะๆอยู่ข้างๆออกมาก่อนรอบหนึ่งนะฮะ แล้วจะไม่เห็นละนะครับอ่าเพราะว่ารถที่ไม่ได้วิ่งแบบ คือรถอะถ้ามันไม่แรงเนี่ยแรงดันไอเสียมันก็จะน้อยแต่พอรถแรงขึ้นแรงดันไอเสียเยอะมันบางทีมันจะดันออกมาครั้งแรกนะฮะอ่าจะเห็นฟุบออกมาครั้งแรกแล้วก็ไม่มีละนะครับ อ่า ลื่นๆเลยนะครับ ขับดีมากนะครับ บอกได้เลยว่าถูกใจแน่นอนนะฮะสเต็ปนี้นะครับ อ่า บี เอ็ม ที่ร้านก็ทำหลายคันนะเบนซ์นะครับมีทุกรุ่นนะฮะ Range Rover นะครับ ญี่ปุ่นทำนะครับเดี๋ยววันนี้เอาคลิป ดีแม็ก ลงให้ดูหน่อยนะฮะ เดี๋ยวหาว่าเอ้ยไม่ได้ทำญี่ปุ่นหรือเปล่าทำนะฮะ ญี่ปุ่นปาเจโร่ ดีแม็ก อะไรมิตซูมิซู นิสสัน เอ็ม จี Extender อะไรทำได้หมดนะฮะอ่า นี่นะฮะขับช้าขับเร็วไม่มีกระตุกนะครับ ขับช้าขับเร็วไม่มีกระตุกนะหยอดได้อะไรได้นะครับ กำลังอยู่ที่ขาคนขับเลยนะครับอ่าเรียกมาตรงไหนก็มาเลยนะฮะ อ่ะโอเคนะครับ คลิปนี้เราก็จบประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้านะครับอ่า วันนี้เดี๋ยวดู ดีมงดีแม็กอะไรก็มีอยู่นะฮะเดี๋ยวลงให้ดูบ้างนะฮะ เดี๋ยวจะบอกว่าเอ๊ะไม่ค่อยได้ทำรถ ญี่ปุ่นเลยเหรออะไรประมาณนี้นะฮะ รถญี่ปุ่นก็ทำนะฮะยุโรปก็ทำนะครับ ลงนั่ง